สวัสดีครับ ผม ทัตเทพศักดิ์ศรีสาธิน เพิ่งเข้าเกมแจมคำแรกครับ คือเรื่องเป็นงี้มันต่อมาจากคลิปก่อนนั่นแหละว่า โอ้ ผม ทำเกม เกมเล็กๆสองเกม เพื่อเสริมความมั่นใจของตัวเอง แล้วก็มั่นใจจริงด้วย เออ แล้วพอหลังจากมั่นใจแล้วนะผมก็ไปทำงานตัวเอง งานส่วนตัวก็คือโปรเจกต์ใหญ่อะอีกสักพักหนึ่งใช่ปะ ปรากฏนั่งอยู่สักพักหนึ่ง ติ้ง ประกาศ Thailand Summer Jam สองพันยี่สิบห้า จัดโดย Bit Egg เฮ้ย ไอ้เชี่ย มีเกมแจมเว้ย <laughs> เออ ด้วยความคึกคะนองและโมเมนตัมที่กำลังได้มาจากสองเกมนั้น ผมก็เลย เข้าทันที <laughs> โอเค พอมาถึงวันงานวันที่สิบแปด ผมตื่นมาวันที่สิบเจ็ดใช่ป่ะ แล้ววันที่สิบแปดวันต่อไปเนี่ย จะเป็นวันที่เริ่มประกาศ limitation คือเรารู้ธีมไอ้เกมแจมเนี่ย คือมันคือการทำเกมให้ตรงกับงานใช่ป่ะ แล้วธีมของงานนี้คือ road trip การเดินทางบนรถยนต์ แล้วมันจะมีประกาศ limitation limitation อะคิดซะว่าเป็นกฎเกณฑ์แล้วกัน ข้อบังคับว่าเกมมึงห้ามทำอย่างนี้ เกมมึงต้องเป็นอย่างนี้ สี่ข้อ ให้เลือกได้อย่างน้อยหนึ่งข้อ ถ้าเกิดเกมไหนไม่เลือกหำ โอเค เพราะฉะนั้น ตอนแรกก็คิดว่า โอ้ เราจะมา รอ เออ รอประกาศตอนห้าโมงเย็นวันที่สิบแปด เพื่อที่จะเริ่มทำงานโดยทันที ปรากฏวันที่สิบเจ็ด นอนไม่หลับ บึ้ม <laughs> นอนไม่หลับ ทำไง ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก เกมแจมครั้งแรกในชีวิตตื่นเต้นมาก นั่งเขียน อ่า เรากลับมาสู่การนั่งเขียน documentation <laughs> เออ นั่งเขียนเลย นั่งพิมพ์ ต๊อกแต๊ก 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 ตอนแรกคิดว่า กูซวยแน่เลยวะ กูจะทำเกมห่าเลยวะ เกี่ยวกับรถ road trip เออ เกี่ยวกับรถ road trip ทำเกมอะไรดีวะ เอาเป็นว่า พอนึกขึ้นมาได้ เป็นเกมขยับรถ เออ นี่เรียกชื่อเรียกสั้นๆ เกมขยับรถ ขยับรถไปมา หลบนู่นหลบนี่ ทำนู่นทำนี่ บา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  เสร็จ ในสี่ชั่วโมง หมายถึง doc อะนะ ไม่ใช่เกม <laughs> ถ้าเกิดว่าเกมเสร็จในสี่ชั่วโมงนี่คือมึงทำลายสถิติตัวเองซ้ำอีกรอบนึงนะ ตอนไอเกมก่อนนี่ห้าชั่วโมงอะ ก็ทำเสร็จโดยที่กำลังไม่ได้นอน ตอนสิบโมงเช้า ไปนอน นอนไม่หลับ <laughs> กูก็นั่งอย่างนั้นอ่ะ นั่งจนถึงห้าโมงเย็น แล้วที่บอกใช่ไหมว่า มันจะมีประกาศ limitation กฎเกณฑ์ในการทำเกมว่าให้เลือกข้อหนึ่งว่าห้ามตัวเองทำอะไร ต้องทำตามขอบเขตไหน เออ ตอนนั้นเครียดเลย โอ้โห แบบ เฮ้ย มันจะมาตีกับเกมกูเปล่าวะ แบบประกาศขึ้นมาเงี้ย ประกาศขึ้นมาแต่ละข้อคือแบบทำเกมกูพังซ้ำไม่สามารถใช้ดีไซน์เดิมได้ แล้วโอ้โห นั่งคิด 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 อ่ะ นั่งคิดเรื่องนั้นก็เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งคือ ไอ้เกมกูนี่มัน road trip หรือเปล่าวะ <laughs> เออไอเกมกูนี่มันเกี่ยวกับการเดินทางบนท้องถนนไหมตอนแรกเอาเอกสาร doc ไปให้ เอ ไอ ดูถามมันว่า ดูนี่สิดู doc อันนี้สิไหนบอกสิว่าเกมของฉันตรงกับธีม road trip ที่เป็นของแจม Thailand Summer Jam สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ เอ ไอ บอกเหมือนสิก็เกมของคุณมันคือการเดินทางบนท้องถนน โดยที่มีรถยนต์เป็นหลัก เออผมถามอีกรอบแน่ใจนะ เอ ไอ บอกแน่ใจสิก็เกมของคุณมันเกี่ยวกับการเดินทางบนท้องถนนที่มีรถยนต์เป็นศูนย์กลางทำไมจะไม่เกี่ยวนี่ เอ ไอ ยืนยันให้เลยนะผมถามอีกรอบหนึ่ง ลองคิดดีๆสิ ตอบกลับมาครั้งนี้มึงเพลโตอ่ะเมื่อข้าพเจ้าได้คิดไตร่ตรองคำถามของท่านอย่างถี่ถ้วนแล้วข้าพเจ้าได้คิดวิเคราะห์ขึ้นมาว่าเกมของท่านยังขาดความเป็น road trip อยู่โดยการ blah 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 แบบเขาเรียกอะไรวะอยู่ๆแม่งโชว์โชว์ list ขึ้นมานี่ เอ ไอ moment เลยโชว์ list ขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออ ผมก็นั่งอ่าน ช่างมันแล้วกัน <laughs> เออ เอ ไอ เชื่อถือ เอ ไอ ทำไมเออเราสนใจตัวเองดีกว่าแล้วก็ไปคุยกับคนใน Discord ไปมันมีมันมีห้อง Discord ใช่ไหมแล้วมันมีห้องแชทหนึ่งชื่อว่า Team Discussion ก็คือแบบเอามาคุยเรื่องธีมโดยเฉพาะเลยนั่งคุย ผมอ่านของแต่ละคนใช่ป่ะของพี่เบฟอะไรเงี้ยพี่เบฟเป็นเจ้าของ Daybloom Project เออเจ้าของทีม Daybloom Project อีกคนนึงคุณนิดนิดเออคนนี้ชื่อคุณขุนเขาทำเพลงโหดมากรอบนี้เขาก็เข้าแล้วสองคนนั้นอ่ะพิมพ์ก่อนผมเว้ยพิมพ์ว่าตัวเองทำเกมอะไรแล้วกูนั่งดูของแต่ละคนใช่ป่ะโอ้โหแม่งไม่ road trip เลย <laughs> คือถ้าของถ้าของผมบอกว่าไม่ road trip ใช่ป่ะของผมก็ยังอยู่บนรถบนถนนใช่ป่ะอันไอสองคนนั้นอ่ะก็อยู่บนรถบนถนนนะแต่แบบ <laughs> มันไม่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 มันถ้าเอาไอสิ่งที่ไอ เอ ไอ ครอสมัน list มาคือเราสามคนคือแบบ ปัดตกเลยแพ้แพ้แพ้แจมเลยอะไรเงี้ย <laughs> เออแต่ช่างมันโอเคถึงตอนเย็นไม่ได้หลับเหมือนเดิม เปิดขึ้นมา เป็นห้อง Discord Auditorium นะแบบมีเวทีเออคนที่ไม่ได้พูดก็ปิดไมค์ พี่บอลพี่บอลเป็น host ถามว่าพี่บอลคือใครพี่บอลเป็นสมาชิกชมรมบริษัทบิดเอก เออส่วนอีกคนหนึ่งพี่เอก พี่เอกเป็นใครพี่เอกเป็น marketing บริษัทบิดเอกผมเคยเจอเขาที่งานก่อนหน้านี้ด้วยที่งาน Play Nation เออ แล้วเขาก็ประกาศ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  limitation สี่ข้อให้คุณเลือกอย่างน้อยหนึ่งข้อไม่งั้นเกมคุณจะปัดตกทันทีเออประกาศข้อหนึ่ง เฮ้ยเชี่ยใช้เกมกูได้ว่ะ ข้อสองไอ้เชี่ยใช้กับเกมกูได้ว่ะ ข้อสาม ไอ้เชี่ยใช้กับเกมกูไม่ได้ว่ะ ข้อสี่ไอ้เชี่ยใช้กับเกมกูได้ว่ะ <laughs> สรุปสามจากสี่ใช้ได้หมดเลย โอ้โห ไม่ต้องเลือกข้อเดียวด้วย <laughs> เออ นี่คนอื่นเลือกข้อเดียว ผมเลือกเลือกได้สามข้อ เออ แต่สุดท้ายเลือกสองข้อ เออ อันนี้บอกไว้ <laughs> คือ โอเค เราได้ limitation แล้ว พร้อมทำงาน เพราะมันคือการเริ่มแจมอย่างเป็นทางการ เพราะทุกคนรู้กฎหมดแล้ว มีข้อมูลทุกอย่างแล้ว อ่า เรามาเริ่มแจมกันดีกว่า หลังจากนั้นน่ะ ก็ไปเข้าดิส ก็คือมันอยู่ใน Discord ใช่ป่ะ เป็นแบบเป็นเวที แล้วก็ย้ายเข้าไปห้องที่แบบคุยกันได้ เออ ย้ายกันไปเข้าห้องที่คุยกันได้ วันแรกไม่มีอะไรมาก ก็คุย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  เจอบุคคลน่าสนใจเยอะเลย เออ แต่ว่าเออจะจะมาเล่าในนี้ก็แปลกๆ เดี๋ยวความเป็นส่วนตัวหายหมดอะไรอย่างเงี้ยเออช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าแค่บางอย่าง อ่า โอเค วันแรกทำเกม ขอบอก progress ของตัวเองวันแรกก่อน รู้สึกว่าภูมิใจมาก รู้สึกว่าไวมาก อืม รู้สึกว่างานของตัวเองในวันแรกเนี่ยไวแบบไวผิดปกติมาก ทั้งทั้งที่แบบไม่ได้นอนอ่ะ เออ ผมอยู่ต่ออีกประมาณสี่สี่ชั่วโมงถึงประมาณสามทุ่มใช่ไหมแล้วก็หลับ แต่สี่ชั่วโมงนั้นอ่ะเป็นสี่ชั่วโมงที่ productive มาก คือแบบกูนั่งกดกดกดโอ้โหมาเป็นเกมแล้ว <laughs> เออ สักพักนึงอะไรเสร็จออกมาเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นโปรแกรมเป็นระบบพื้นฐานอะไรเงี้ย เออ ทีนี้วันต่อมาครับ วันต่อมาเป็นวันเสาร์ เออ วันสิบวันที่สิบแปดวันที่เริ่มเนี่ยคือวันศุกร์นะ วันต่อมาคือวันเสาร์ เป็นวันแรกที่มี speaker เออ ลืมบอก Thailand Summer Jam สองพันยี่สิบห้า มี speaker นะครับ หมายความว่าไง เขาจะมีแขกรับเชิญจากคนในวงการอ่ะ เออ เป็น เป็นคนในวงการเป็นแขกรับเชิญมาพูดตามหัวข้อในแต่ละวัน เออ ซึ่งแจมมันเจ็ดวันใช่ไหม แจมจำกัดเวลาเจ็ดวัน คุณต้องทำเกมให้เสร็จในเจ็ดวัน ส่งในเจ็ดวัน ห้าวันในเจ็ดวันนี้จะมี speaker มาพูดวันละคน อืม วันแรก อาจารย์ตวงครับ คืออย่างที่บอกแล้วผมไม่ได้นอน อาจารย์ตวงมา อาจารย์ตวงเป็น speaker วันแรก ผมหลับ บุ้ม <laughs> เออ แต่อุ้ยแต่ไม่ใช่ว่าไม่ทันเลยนะครับ ทันทันทันนิดหน่อย เออ แต่คืออาจารย์ตวงอ่ะเขามาพูดในหัวข้อเรื่อง selling point ใช่ปะ selling point คืออะไร จุดขาย เกมคุณมีจุดเด่น เกมคุณมีจุดแตกต่าง เกมคุณขายได้จริง ๆ หรือเปล่า เกมคุณมัน feasibility มันเป็นยังไง มันเหมาะที่จะขายจริงไหมมันเหมาะที่จะลงทุนทำมันจริงหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ใช่ปะเออ แต่ผมมาทันตอนหลังๆแหละ แล้วก็มาทันตอนที่เขาแบบเสริมบางเรื่อง เขาเสริมเรื่องการทำ prototype เกม เขาพูดว่าอย่างนี้ อาจารย์ตวงนะครับ อาจารย์ตวงเป็นคนเสียงเพราะมาก แต่ว่าผมขออนุญาตทำเสียงแปลกๆ เพื่อที่ว่าจะได้แยกเสียงออกจากผมได้ คืออย่างนี้ การทำเกมเนี่ย การทำเกมเนี่ยคือการ test การทำเกมมันก็ต้องอยู่ที่ gameplay ใช่ไหม แล้วเราจะรู้ไม่ได้เลยว่า gameplay เนี่ย มันดีหรือไม่ดี ถ้าเราไม่ได้ test และยิ่งกว่านั้น เราจะรู้ไม่ได้เลยว่ามันดีหรือไม่ดี ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำมัน เพราะฉะนั้น ที่มหาลัยของผมผมจะให้นักศึกษาทำ prototype ออกมาทุกสัปดาห์ prototype คืออะไรอันนึกสภาพว่าเป็นแบบเป็นเป็นเกมเวอร์ชันยังไม่เสร็จแล้วกันเออแต่ว่าไอ้ prototype เนี่ยต้องพอเล่นได้ต้องพอ test อะไรได้แล้วต้องทำ test report มาส่งทุกสัปดาห์ อืมก็คือ เอาย่อๆนะ อาจารย์ตวงกำลังบอกว่า คุณควรทำ prototype เกมที่คุณมีไอเดียของคุณอะ ออกมาทุกสัปดาห์ แล้วทุกสัปดาห์นั้นน่ะไอเวอร์ชันที่จะทำออกมานั้นน่ะคุณต้องทดสอบแล้วคุณก็ต้องทำรายงานด้วยว่า มันเปลี่ยนจากเวอร์ชันก่อนยังไงเพิ่มอะไรเข้ามาแล้วมันดีไหมมันไม่ดีแล้วมันรู้สึกยังไงมันเป็นเกมแล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เออใส่ข้อมูลอะไรต่างๆเข้าไป อาจารย์ตวงต่อด้วยความว่า เนี่ยคืออย่างที่บอกนะครับว่าการทำเกมเนี่ยมันมันคือการเล่น การสร้าง gameplay ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ทำขึ้นมาเนี่ยเกมของคุณมันก็ไม่ใช่เกมหรอกครับ ถ้าคุณมีไอเดียเนี่ยแล้วคุณก็มาพูดป่าวประกาศบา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 แล้ว แล้วถามแล้วเกิดผมถามกลับไปอ่ะอันนี้จะอาจารย์ตวงโขนนะแล้วเกิดผมถามกลับไปอ่ะว่าแล้วจะได้เห็นตัวเกมเมื่อไหร่แล้วคุณตอบกลับมาว่าโอ้มันอย่างนู้นครับมันอย่างนี้ครับ ไม่มีค่าแล้ว เกมของคุณไม่มีค่าให้ผมดูแล้ว เออผมไปสนใจอย่างอื่นดีกว่า <laughs> อาจารย์อาจารย์ตวงอาจารย์ตวงคือแบบในภาพมันเป็นอย่างเงี้ย อุ๊บเออเออเออจะต่อยแล้วนะจะต่อยจะต่อยแล้วนะจะจะต่อยแล้วนะ อืมผมเกือบโดนอาจารย์ตวงชก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่โดนอาจารย์ตวงชกเออเพราะว่าผมทำเกมนะครับ ผมยังมี prototype ออกมานะ <laughs> เออผมยังมี prototype ออกมา อันไหนไม่มีผมก็ไม่ประกาศนะเว้ยเออนี่ไม่โดนชกไม่โดนชกรอบนี้รอดตัวไป อ่า แต่ว่าเรื่องใหญ่ของวันที่อาจารย์ตวงมาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องการเกือบโดนชกของผมเว้ยเออ เรื่องใหญ่ของวันที่อาจารย์ตวงมาเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากการโดนชกเว้ยการเกือบโดนชกของผม คือพออาจารย์ตวงพูดเสร็จใช่ปะเขาเป็นอาจารย์เนี่ยเขาก็แบบเออไปทำงานทำการลงจาก stage ออกจาก Discord ทีเนี้ย พี่บอลกับพี่เอกอ่ะก็ก็แบบพูดพูดชวนคนนะว่าโอ้ไหนมีใครมีอะไรจะพูดไหมครับ เออปรากฏผมพิมพ์แชทอยู่เว้ยก็กำลังพิมพ์แชทต๊อกเต็กต๊อกเต็กนั่งพิมพ์แชท Monsieur Hamter นี่ชื่อ Monsieur Hamter นะเออใช้ชื่อ Discord Monsieur Hamter พี่เอกเห็น พี่เอกเขารู้จักผมเขาพูดขึ้นมาว่าโอ้นี่ คุณ Monsieur Hamter นี่โอ้ผมจำได้คุณพูดเก่งนะไหนคุณลองขึ้นมาพูดหน่อยไหมอืม ได้เลย ความจริงสิ่งที่ผมไม่ได้บอกพวกคุณ แต่หลายคนน่าจะรู้แล้วแหละ ถ้าจำได้นะแต่คือถ้าถ้าเกิดบอกว่าคุณเอิญจำได้นี่น่าจะสำคัญตัวเองมากไปหน่อยแต่ว่าก็ประมาณนั้นมันมีเรื่องราวความบาปของผมเว้ย <laughs> มันมันมีสาเหตุอยู่ที่ว่าทำไมผมถึงเรียกการทำเกมเล็ก การทำเกมเล็กๆสองเกมนั้นน่ะว่าเป็นการบรรลุของผมเรื่อง scope และการทำงาน รวมถึงการเข้าเกมแจมได้ด้วยเป็นหนึ่งในการบรรลุของผม เพราะผมรู้ตัวว่าผมมีบาป <laughs> เออเพราะผมรู้ตัวว่าผมมีบาปครับ บาปของผมเกิดขึ้นเมื่อประมาณหนึ่งปีก่อน สมัยเบียว <laughs> สมัยนั้นยังเบียวมากซื้อหนังสือ game design มานั่งอ่านโอ้โหกูเป็น game designer <laughs> โอ้ตายแล้วโอ้นี่มันแม่ทำเกมมาสิบปีเพิ่งเคยอ่านหนังสือ game design รู้สึกเก่งมากเออเอาเป็นว่าผมก็พูดบนเวทีเว้ยว่าผมมีอะไรจะสารภาพบาปเดี๋ยวคุณฟังไปพร้อมกันเลย <laughs> คือ อันนี้ quote นะ quote เลยนะผมพูดบนเวทีอย่างนี้นะผมจะสารภาพบาปครับตอนนี้คือในแชทอะพอพูดคำนี้ใช่ป่ะในในในแชทเริ่มระเบิด <laughs> ในแชทเริ่มระเบิดแต่ยังไม่ระเบิดนะแต่เริ่มระเบิดแล้วแล้วก็พี่บอยกับพี่เอกก็แบบโอ้ <laughs> พี่บอยกับพี่เอกคือเป็นเขาเป็น host ไงเขาต้องคุมสถานการณ์ใช่ไหมแล้วเขาแบบโอ้ เออผมก็พูดต่อเมื่อหนึ่งปีก่อน ผมเคยพูดกับคนดูผมว่า ผมอ่ะใช้เวลาทำเกมนานเพราะว่า ผมต้องการให้เกมผมออกมาดีที่สุด ผมเลยไม่เข้าเกมแจมเลยเพราะว่าเกมแจมมันใช้เวลาน้อยมันให้เวลาเราน้อยมากเจ็ดวันสามวันสองวันหนึ่งวันผมเลยไม่เข้าเกมแจมเลยเพราะว่า ผมคิดว่าเกมที่ออกมาจากเกมแจม เพราะว่ามันใช้เวลาน้อย มันเลย เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ แชทระเบิด พี่บอลพี่บอลกับพี่เอกอู้ host สองคนระเบิดแชทระเบิด <laughs> ผมสารภาพบอกว่าเคยด่าเกมแจมว่าเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์กลางเกมแจม <laughs> เออซึ่งรู้สึกรู้สึกโล่งมากเพราะว่ากลัวคนไปเจอ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ต้องกลัวคนไปเจอแล้วเพราะทุกคนรู้หมดแล้วเพราะกูบอกเอง <laughs> เออถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเปิดไปเจอเป็นแบบคลิปคลิปนั้นน่ะไม่รู้ว่าลบไปยังไม่รู้ซ่อนไปยังอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดไปเจอนะไม่ต้องไม่ต้องแฉนะ เออผมสารภาพเรียบร้อยแล้วทุกคนรู้หมดแล้ว <laughs> รู้กลางงานเลยเออ โอเคเอาเป็นว่าวันนั้นเราก็คุยคุยคุยกันเรื่องความบาปเว้ย <laughs> ความบาปสมัยเบียวก็คือสมัยที่ไปไปด่าเกมแจมสมัยที่เบียว game design เออแต่อย่างน้อยผมก็ไม่คือยังไงเดียโอเคไม่ไม่พูดให้ตัวเองดูดีขึ้นแล้วกันจ้างมันข้ามไปอืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโผล่มาเรื่อยๆเรื่องประมาณนี้วันที่สองพี่จูเว่มาครับคือพี่จูเว่แกเป็นคนแบบ น่ารักน่ารัก <laughs> พี่จูเว่แกเป็นหมายเขาเป็นเขาเป็นผู้ชายนะครับเพราะว่าพี่จูเว่อะมาพูดเรื่องการทำเกมแจมใช่ป่ะแล้วตอนแกพูดเสร็จอะคือแกไม่ได้ชกอะไรไงเออเพราะเพราะแกพูดขึ้นมาพูดเรื่องเกมแจมแกแกไม่ได้ชกอะไรแน่นอนผมก็ขึ้นไปพูดแล้วก็แนะนำตัวกับพี่จูเว่แล้วตอนผมแนะนำตัวผมบอกว่าสวัสดีครับพี่จูเว่ผมเทพนะครับนี่คือเกมแจมแรกของผมเลยนะครับแต่แทนที่กูจะพูดว่า โอ้ผมขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ด้วยนะครับพี่ทำเกมแจมมาสิบเกมแจมแล้วผมต้องฝากเนื้อฝากตัวพี่ด้วยหรือโอ้ผมชอบผลงานพี่มากเลยนะครับหรือผมชื่นชมพี่มากเลยนะครับผมไม่สามารถทำแบบพี่ได้เลยผมเพิ่งมาทำได้ตอนนี้ผมพูดว่า อันนี้ผมบอกพี่เฉยๆนะครับเป็น context แล้วผมเห็นในกล้องเว้ยผมเป็นพี่จูเว่นะ ครับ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  ครับ <laughs> เออเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็พูดอะไรนิดหน่อยตอนตอนท้ายเหมือนเดิมเออโดยที่มีพี่จูเวนั่งอยู่ด้วยแป๊บหนึ่งอะไรอย่างงี้โอเควันต่อมาพี่ปิงอ่าคือคนภายนอกเนี่ยอาจจะไม่รู้จักพี่ปิงแต่ว่าคือถ้าเป็นผมเนี่ยผมเลือกที่จะเรียกแกว่าอาจารย์ปิงเพราะว่าโอเคอย่างแรกคือชินปากอาจารย์ปิงอ่ะไปออกรายการพี่กู้พี่กู้คูลลิส แล้วพี่กู้อ่ะเรียกแกว่าอาจารย์ปิง เออทุกคนก็เลยเรียกอาจารย์ปิงตามเว้ยแต่แกไม่ได้เป็นอาจารย์มหาลัยหรืออะไรนะแต่คือผมต้องบอกอะว่าคุณงามความดีของของแกที่แกทำต่อวงการเกมไทยอะมันแบบมันค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคือแกเป็นคนทำเกม Neko Odyssey เว้ยเป็นเกมถ่ายรูปแมว เป็นเกมไทยเออก็ก็ก็แกเป็นคนทำมันจะไม่เป็นเกมไทยได้ไงเออแล้วแกเอาหลังบ้านของ Neko Odyssey อ่ะก็คือแบบข้อมูลการขายข้อมูล wishlist ข้อมูลตลาดข้อมูลร้านค้าแกเอาออกมาเปิดหมดเลยเว้ยพร้อมบทวิเคราะห์ คือแกเอาข้อมูลนั้นมาพวกนั้นมาวิเคราะห์ใช่ป่ะแล้วแกทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อ่ะ แจกเลยอ่ะแจกในกลุ่ม ที จี ดี ซี อ่ะ ซึ่งแบบ ไอ้ข้อมูลพวกเนี้ยคนไทยอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยมีเว้ยคือประเทศเราอ่ะวงการเกมมันยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นไงมันก็ไปไกลนะแต่ว่ามันแบบเทียบกับประเทศอื่นมันสู้ไม่ได้อ่ะแล้วยิ่งข้อมูลอย่างเงี้ยมันยิ่งไม่มีคนมาเปิดเผยเว้ย แต่ว่าแก เอาของทีมแกเอาข้อมูลนี้ของทีมแกเกมแกมาเปิดเผยเว้ยพี่กูก็เลยเรียกเรียกแกไปสัมภาษณ์เลยอะไรเงี้ยเออผมก็เลยคิดว่าเออผมคิดว่าด้วยประการนี้เราน่าจะเรียกแกว่าอาจารย์ได้ <laughs> โอเควันที่อาจารย์ปิงมาเนี่ยก็ก็ฟังแกเว้ยผมผมชอบเรื่องนี้ด้วยนะคือเขามาพูดเรื่องว่าการทำ passion ให้เป็นเกมเออหัวข้อประมาณนี้การทำ passion ให้เป็นเกมเนี่ยเขาก็พูดเรื่องว่าโอเคไอไอเดียคุณเนี่ยมันเป็นเกมแล้วมันดีหรือเปล่าเพราะว่าเกมส่วนหลักเนี่ยมันอยู่ที่ gameplay ใช่ไหมเออถ้าเกิดว่าไอสิ่งที่คุณชอบเนี่ยมันเป็นเกมแล้วมันแบบอะไรวะ มันจะแบบนั่นแหละมันไม่ดีมันมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นเกมที่มันแล้วมันจะสำเร็จเพราะว่ามันไม่สนุกหรืออะไรก็ตามประมาณนี้หรือบางทีอาจจะ niche ไป บางทีอาจจะอะไรก็ตามอ่ะอืมแล้วเรื่องนี้ผมมีเคสตัวอย่างเว้ยตอนที่แกลงจาก stage ไปแล้วอ่ะผมก็เลยขึ้นไปพูดบนเวทีอีกรอบหนึ่งเพราะว่าพี่บอลชวน เออรอบนี้พี่บอลชวน <laughs> ผมขึ้นไปพูดเรื่องเรื่องหนึ่งคุณอาจจะเคยได้ยินแล้วแหละมันอยู่ในคลิปแกตโตนอมตอนผมประกาศเกมแกตโตนอมซึ่งยกเลิกหนึ่งเดือนหลังจากนั้น <laughs> เออแต่ในคลิปนั้นอ่ะผมพูดถึงเกมเกมหนึ่งเป็นเกมทำชีสเป็นโรงงานชีสไอเกมเนี้ยเป็นเกมที่ประสบปัญหาเรื่องการเอา passion อ่ะมาทำเป็นเกมโดยไม่ถูกจุดเว้ยพร้อมกับความไม่มืออาชีพทางด้าน game design ความไม่มืออาชีพทางด้านทุกอย่างเลยอ่ะ <laughs> ปัญหาเรื่องการกำหนด scope นี่ก็ยิ่งยิ่งเรื่องใหญ่เลยว่าอุ้ยยิ่งทำแม่งยิ่งใหญ่ว่ะทั้งๆที่มันแบบมันคือแบบมันไม่ได้อะ engine มันไม่รองรับอะคือ อาร์ พี จี Maker เอ็ม วี อะมันไม่รองรับอะคือถ้าเกิดว่าจะทำใหญ่อย่างนั้นจริงๆอะมาทำใน Unity มันก็คงได้แหละแต่ว่าแบบตอนนั้นมันไม่ได้จริงทุกอย่างมันไม่มืออาชีพไปหมดเลย ผมก็เลยมาพูดเรื่องนี้เว้ยแต่ก่อนจะพูดอะผมว่ารู้ว่าคนที่มาพูดวันนี้ชื่อปิง แต่ผมจำไม่ได้ว่าเขาเป็นอาจารย์หรือเปล่า ผมผมแล้วก่อนที่จะพูดเรื่องนั้นอ่ะผมก็เลยถามพี่บอลว่าพี่บอลกับพี่เอกผมถามพี่บอลกับพี่เอกว่าเออพี่ครับพี่พี่ปิงนี่เขาเป็นอาจารย์หรือเปล่าครับ <laughs> แล้วแบบคือตอนแรกผมก็นึกว่าแบบเออพี่บอลกับพี่เอกก็จะบอกอ๋อเขาไม่ได้เป็นอาจารย์ครับหรือเออเขาเป็นอาจารย์ครับอะไรต่ออะไรประมาณนี้ใช่ป่ะอยู่ๆพี่บอลบอกเฮ้ยนี่คุณขึ้นมาชกอีกแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งสุดๆเลยว่ะ <laughs> คน พี่บอลผมไม่ได้มาชกคนแล้วจากนั้นประมาณหนึ่งวิพี่ปิงอาจารย์ปิงยกมือยกมือขอพูดเฮ้ย <laughs> แล้วแล้วอาจารย์ปิงพี่ปิงโผล่ขึ้นมาบน stage เว้ยตอนที่ผมกำลังแบบกำลังเปิดไมค์พูดอยู่อะหมายถึงว่ากำลังแบบคุยกับพี่บอลอยู่ใช่ป่ะแล้วแบบเฮ้ยอาจารย์ปิงเปิดไมค์อาจารย์ปิงขึ้นมาเลยแล้วเขาก็มาบอกว่าอ๋อผมไม่ได้เป็นอาจารย์นะครับ <laughs> เออสรุปคืออย่างที่บอกแหละว่าคนเรียกแกว่าอาจารย์เพราะว่าเอออาจจะเป็นเรื่องที่เรื่องเดียวที่ผมคิดด้วยแล้วก็อีกเรื่องนึงคือพี่กู้พี่กู้ไปเรียกแกว่าอาจารย์ <laughs> เออเออเออแล้วโอ้โหรู้สึกภูมิใจมากผมได้ร่วม stage เลยนะผมได้ร่วม stage กับคนทำเกม Neko Odyssey เอ๊ะ <laughs> ผมได้ร่วม stage กับอาจารย์ปิงเออรอบนี้แบบตอนแรกก็โอ้โหได้ร่วม stage กับพี่บอลกับพี่เอกใช่ป่ะเออนี่ได้ร่วม stage กับพี่ปิงก่อนหน้านี้ก็ได้ร่วม stage กับพี่จูเว่โอ้โหแม่งแบบ โอ้โหแบบแม่ วงการเกมกูอยู่ในวงการแล้วผมขอเป็นประธานทักก้าครับ ขอเป็นประธาน ที จี เอ ด้วยคณะอนุกรรมการเออต้องต้องต้องมาขับเคลื่อนวงการเกม <laughs> ทำเกมไปสามเกมเป็นเกมกระโดดตบอะไรเงี้ย <laughs> เออวันต่อมาพี่ฟ้าพี่ฟ้าเป็น artist ไม่ผมจำคำเรียกไม่ได้โอ้โหเร็วมากเลยจำยศเขาไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่าเขาเขาเกี่ยวกับ art แน่ๆเขาสิ่งที่เขามาพูดอ่ะคือเรื่อง art ใช่ไหมแล้วสิ่งที่เขาพูดเป็นหลักๆเลยนะคือเรื่องสีและ detail อ่าว่าเอาไปใส่ในเกมปุ๊บสีกับ detail อ่ะตรงไหนควรเป็นอย่างไหนอะไรประมาณนี้ การจัดนู่นจัดนี่ในฉากเออ แล้วมันเขาอ่ะพูดใช่ปะจนมาถึงสไลด์หนึ่งอ่ะไอ้เชี่ยแม่งคือสิ่งที่กูต้องการเพราะว่าเกมกูตอนนี้กำลังประสบปัญหาภาพระเบิด <laughs> ทำกราฟิกออกมาแล้วโอ้มันแปลกมากเลยครับอ้าวทำไงอ่ะไม่รู้โง่พอเห็นไอ้สไลด์เนี่ยเปิดสไลด์ขึ้นมาปุ๊บบึ้ม <laughs> โอ้โหพระเจ้านี่มันสิ่งที่กูต้องการนี่เว้ยเลยพิมพ์แชทขอแคปจอสไลด์หน่อยได้ไหมครับเออเขาก็ถามพี่บอยแล้วก็ก็ได้ได้บอกเขาบอกว่าได้เออแล้วผมก็นั่งแคปทุกสไลด์เลยเว้ยนั่งแคปทุกสไลด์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 ว้าได้รูปออกมาเต็มเลยเป็นสไลด์เป็นสไลด์แบบเรื่อง art เออเรื่อง art design ของเกม ตอนจบเขาพูดขึ้นมาว่าอ่า เดี๋ยวเอาสไลด์ลงแชทนะคะ บึ้ม กูนั่งแคปทำไม <laughs> มึงทำอย่างนี้ทำไม <laughs> มึงนั่งแคปไปทำไมวะโอ้ตายแล้วลืมว่าลืมว่าทุกคนเขาก็เอาสไลด์ลงแชทหมดนี่หว่าโอ้โหตายเออแต่ว่าโอ้โชคดีมากคือรู้สึกขอบคุณมากว่าเออเขาเขาเอาสไลด์ลงแชทเราจะได้แบบนั่นแหละเอาไปใช้อย่างสะดวกสบาย อ่า speaker วันที่ห้าคนสุดท้ายแล้วครับ คนนี้แหละ <laughs> คือเราเริ่มด้วยอาจารย์ตวงใช่ไหมอาจารย์ตวงเนี่ยคือความยิ่งใหญ่ของแกคือคือแกอยู่ในวงการมานานมากแล้ว ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในความคิดผมอะคือแกเป็นแอดมินกลุ่ม ที จี ดี ซี เว้ย เออแต่เรื่องเรื่องนอกจากนั้นอะผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เพราะว่า เออ <laughs> เออประวัติศาสตร์แกค่อนข้าง obscure ไม่ผมเป็นมือใหม่ผมเพิ่งเข้าวงการมาผมไม่ค่อยรู้แล้วเท่าไหร่แต่คนนี้ของจริงไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าแกเก่งกว่าอาจารย์ตวงนะผมไม่รู้ความสามารถทั้งสองคนหรอกแต่ว่าความแบบความนักชกอะ <laughs> อาจารย์อาจารย์คนเนี้ยของจริงวันนี้อาจารย์เจครับอืมอาจารย์สรันพัฒน์อาจารย์เจเนี่ยเป็นอุปนายกรองนายก ที จี เอ ก็คือองค์กร Thailand Game Software Association ไม่รู้จำชื่อถูกว่าอะไรแต่อะไรประมาณนั้นน่ะเป็นเกี่ยวกับเกมองค์กรเกี่ยวกับเกมทีนี้ แกมาพูดเรื่อง ผมจำหัวข้อไม่ได้นะแต่ในในนั้นน่ะแกพูดเรื่องการขอทุนและการจัดตั้งบริษัทเรื่องการทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับเกมอะไรเงี้ยแบบอ๋อการเริ่มตั้งสตูดิโอเออแบบจดบริษัททำบัญชีภาษีการขอทุนมาเริ่มอะไรอย่างนี้เอออย่างนี้จนมันถึงท่อนหนึ่งโอเคเขาก็พูดใช่ป่ะผมก็นั่งจดจดจดไม่ได้จดหรอกพูดพูดไปงั้นแหละพูดให้ดูเท่ไปงั้นแหละ แต่ว่าผมก็นั่งจำไงเพราะว่านั่งดูตั้งใจนั่งดูมาเพราะสนใจ เออจนถึง ตอนหนึ่งจนถึงฉากหนึ่งใช่ป่ะแกพูดว่าเนี่ย ผมอาจจะอคตินะอันนี้อันนี้โคตรเลยนะผมอาจจะอคตินะแต่แบบ คือเด็กสมัยเนี้ยหรือคนสมัยเนี้ยชอบปฏิบัติกับรัฐบาลบุ้มชอบคิดว่ารัฐบาลเนี่ยไม่สนับสนุนบุ้มจริงๆอ่ะรัฐบาลอยากสนับสนุนมากเลยนะ แต่ไม่มีใครไปขอเขามีทุนให้นะแต่ไม่มีใครไปขอเลยเราเราอ่ะมีหลายองค์กรเลยนะที่แบบก็มีให้ขอทุนอ่ะแต่ไม่มีใครไปขอแล้วผมด้วยความไอ้นี่เว้ยด้วยความคึกคะนองผมพิมพ์ผมพิมพ์ในแชทไปเว้ยว่ารู้ว่ามีทุนครับแต่ไม่ได้ไปขอ เพราะไม่ได้จะใช้ครับผมก็คิดว่าอ๋อเขาเขาก็คงคิดว่าโอ้ไอเด็กนี่มันก็พิมพ์เฉยๆแหละเออแล้วก็โอเคก็ผ่านไปก็พิมพ์เฉยๆแล้วก็ผ่านไปแล้วก็อาจจะเข้าใจอะไรก็ตามของก็หรือว่าอาจจะเข้าใจแบบตรงที่ผมคิดก็ได้ว่าโอ้ก็ไม่ได้จะใช้ยังไงก็เลยไม่ได้ขอไม่ได้คิดอะไร เออเพราะผมคิดว่าไม่ได้จะขอทุนจริงๆมันแบบมันมีเรื่องอะไรเยอะแยะแล้วเลยไม่ต้องไปพิชอะไรประมาณเนี้ยแต่แบบแชทที่ผมพิมพ์ไปว่าอ๋อรู้ครับว่ามีทุน รู้ครับว่ามีทุนแต่ไม่ได้ไปขอเพราะไม่ได้อยากได้ครับ อาจารย์เจแบบ เป็นเป็นภาพแกอ่านแชทอย่างเงี้ยคือเห็นเห็นในกล้องใช่ป่ะเป็นภาพแกอ่านแชทอย่างเงี้ย โอ้ คุณ คุณมอนซัว คุณคุณมอนซัวแฮมสเตอร์ ใช่ไหมอืมคุณคุณมอนซัว ไหนบอกมาสิ เห็นทุนอะไรบ้าง ตอนนั้นความรู้สึกผมคือแบบ แกแม่ง มามาจ่อหน้าผมเงี้ย
แก บอกว่ารู้ว่ามีทุน ไหนแกลองบอกมาสิ ว่าทุนของที่ไหน ถ้าแกไม่บอกตาย
<laughs> ความความรู้สึกไม่เป็นอย่างนั้น <laughs> แล้วแล้วคือแบบแกแบบดีเลย์นานมากเลยนะเหมือนรอผมตอบจริงๆอ่ะคือคือแกน่าจะรอผมตอบจริงๆเว้ย
แก ไม่บอก ตาย
<laughs> โดนอาจารย์เจจี้กูโดนอาจารย์เจจี้โอ้โห Monsieur Hamster Monsieur Hamster ขนลุก oh my god กูยังโดนอาจารย์เจจี้นี่นี่คือประสบการณ์การโดนคนในวงการจี้ครั้งแรก <laughs> เออแล้วปรากฏว่ามีนางฟ้านางสวรรค์เว้ยไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์หรอกเทวดาเทพสวรรค์อะไรเงี้ยน้องโอเว่นเออคนรู้จักผม เขาเขาพิมพ์มาว่ามีทุนที่เดป้าครับเป็นชื่อองค์กรมีทุนที่เดป้าและที่อื่นๆครับอ๋ออาจารย์เจก็เลยไปอ่านแชทนั้นแทน <laughs> กูกูกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูไม่โดนจี้แล้ว <laughs> คือไอ้ที่บอกไงว่าแบบรู้ว่ามีทุนเห็นมันขึ้นบ่อยๆแต่ไม่ได้จำผมไม่ได้อยากจะขอทุน <laughs> โดนอาจารย์เจจี้กูโดนอาจารย์เจจี้โอ้โหตายแล้วน่ากลัวมากน่ากลัวมากประสบการณ์นี้น่ากลัวมาก โอเคเราก็นั่งฟังต่อไปอีกใช่ไหมเออนั่งฟัง ประมาณเกือบต่ออย่างนั้นแหละ คือ เวลาเรา pitch เกมเนี่ย pitch คือการ presentation ใช่ป่ะส่วนใหญ่เขา pitch คือแบบเราไปขอทุนเราไปเสนองานอะไรอย่างนี้เออใช้คำว่า pitch เราไป pitch เกมเนี่ยเราต้องมีไอเดียใช่ป่ะว่ากูจะทำอะไรอ่าไม่งั้นเราก็จะ pitch ไม่ได้เพราะว่ามึงไม่มีไอเดียมึงจะทำอะไร <laughs> อะไรวะพูดทำไมนั่นแหละ แล้วอาจารย์เจบอกว่าอาจารย์เจเขาโคเลยนะ คือเนี่ยถ้าคุณมีไอเดียเนี่ยเราบอกเรื่องทุนไปแล้วใช่ไหมผมบอกช่องทางการหาทุนไปแล้วเนี่ยถ้าคุณมีไอเดียเนี่ย ผมว่านะ ถ้าคุณมีไอเดียเนี่ยแล้วคุณคิดว่ามันเจ๋งจริงอ่ะมันมันได้จริงอ่ะ คุณลองไป pitch เสนอขอทุนเลยดีกว่า กับช่องทางที่ผมบอกไป อย่าไปลงเลยไอ้กลุ่มอะไรน่ะ ที จี ดี ซี น่ะโอ้โหลงลงไอเดียไปยืดยาว ขยะอินเทอร์เน็ต บุ้ม <laughs> อาจารย์เจอาจารย์เจมันโดนผมอาจารย์เจครับมันโดนผม <laughs> อาจารย์เจหยุดอาจารย์เจหยุดชกบุ้ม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 อาจารย์เจหยุดชกด้วยนะครับมันโดนผมมันโดนผม <laughs> โอ้โห หนึ่งปีก่อนนายทัตเทพได้โพสต์เรื่องเกมรถไฟไปพร้อมกับตัวอักษรความยาวยี่สิบบรรทัดเฮ้ยแต่อาจารย์เจเขาบอกว่าต้องทำให้เห็นเป็นเกมก่อน ถ้าเกิดไม่ทำให้เห็นเป็นเกมก็เป็นขยะอินเทอร์เน็ตนี่ผมมีรูปเกมนะ <laughs> ไม่โดนชกแล้วกูไม่โดนชกแล้วกูไม่โดนอาจารย์เจชกสรุปโดนชกไหม ไม่โดนแล้วกัน <laughs>
យើងខ្ញុំកងទ័ពថ្មើរជើងទីដប់ពីរតាំងចិត្តសំពីតែក្នុងរឿងចំបាំងតាំងចិត្តជឿលិចមិនរុញរានឹងខ្មាំងប្រចាំប្រចាំអត់ផុតមួយជាកងទ័ពថ្មើរជើងទីដប់ទ័ពថ្មើរជើងទីដប់ពីរ។